วาเลนแล้วมาก่อนหมู่อะ วาเลนมาอ้อนพ่อก่อนหมู่เลยว่ะ
ซุมื้อนี้มันคือคักแท้
ว่าพอแต่พ่อนั่งลงมาเฟียมาหอมแก้ม วาเลนมาก่อนเพื่อนเลย เห็นพ่อนั่งลงอ่ะ
ซุมื้อนี้คือ
มาอ้อนเลย ก้านกล้วยก็หมุนแล้วเด้อ
เอา มาแล้ว
เห็นพ่อมานี่ฟ้าวมาเลยเด้
สายใหญ่ก็มาแล้ว
ลูกชายน้อยอยู่ทางหลัง ลูกชายใหญ่อยู่ทางหน้า เอาห่มเอา วาเลนขี้อ้อน ขี้อ้อน ทุกวันนี้วาเลนขี้อ้อนมาก วาเลนขี้อ้อนมาก เอา <laughs> ผู้ฮ้ายหลายเนาะ โอ้ยเนาะ ก้านกล้วย เห็นพ่อมา อ้อนละเด้ ออเซาะ ออเซาะแล้ว ออเซาะแล้ว ออเซาะคักหลาย ก้านกล้วย ฝาหลับตามุยมุยก้มใส่พ่อ ไว้ขี้อ้อนคัก บ่เคยเห็น ว่ะ หอมเอา <laughs> หอมแก้มพ่อดง <laughs> อ้อนคักอ้อนแน่ว่ะ เอ้ย
บ่เฮ็ดจังซี่ลูก บ่เฮ็ด
อ้อนหลับหูหลับตา เขาแข็งเส
บ่ต้องขนาดนี้หรอก
แง่ละ
สิยับให้อยู่
ดันพ่อ ดันพ่อยับออก
ให้เขาน้องเล่นนำเลย มาแล้ว
มาแล้ว น้ำว้าบ่ยอมเด้ น้ำว้าบ่ยอมเด้ ขาบืนของแม่ ขาของแม่ น้ำว้ากับพ่อน้ำว้า โอ้ย เห็นพ่อนั่งบ่ได้ ลุมเลยยังวะ ลุมแล้วก็อ้อน ญาติกันอ้อนตัวบัดนี้ มีแต่ตัวแพงๆ พ่อ
เอาเล่น
น้ำว้ามาอ้อนแม่แทนติลูก โอ้ย แม่ถือกล้องเนาะ แม่ถือกล้องเนาะ อีหล่าแม่ โอ้ย เอาหอม เอาหอม เอา สุดสุดสุด เอ้ย อีหล่าแม่ซื้อลูกสาวแม่ ใหญ่เป็นสาวแล้ว บ่ทันได้สนตะพายให้เลย วาเลนกับทุกมื้อนี้บ่ยอมเด้ วาเลนหมุนมาอ้อนอย่างเดียว เห็นหมู่อ้อนหมุนมาอ้อนอย่างเดียว วาเลนก็น่าฮัก น่าฮัก อ้อน ขี้อ้อนคัก
มันอยากนั่นอยู่กันหน่อย นั่นหมด หยอกเดี๋ยวหยอก
อ่ะ น้ำว้า อ่ะ น้ำว้า <laughs> น้ำว้า อยากหยอกแม่ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง เข้าคอกตะเที่ยง บ่ายโมง มานอนเล่น นั่งเล่น วาเลนบ่ยอมหนีเลยเด้ อ้อนพ่อ หมุนอย่างเดียว <laughs> เอา เอา วาเลนก็หมุนพ่อคักแต่ลูก คือหมุนพ่อคักแท้ ผัวก้านกล้วยมาแล้ว
โอ้ย
เบียดน้อง
ยากมาแล้วบัดนี้
เบียดน้องพร้อมซั่นเด้ ก้านกล้วยบ่ยอมไผเด้เพิ่นผู้เนี่ย ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะ ใหญ่กว่าหมู่เนาะ
เอาลูกไป
สู้หมู่ชนะหมู่เนาะ
เอาแล้วล่ะ
อย่าบอกล่ะว่าเลนอ้ายสิทับเด้ อ้ายหังอิจฉาหมู่นอนทับเบียดหนีเลยเด้
เอา มา มัน อ้ายตั้งท่าแล้วลูกมา
อ้ายตั้งท่าสิอั่น
เขาสิล้มโตแล้ว
เขาสิล้มโตลงนอน บักหลาสิแบนแต๊ดแต่เด้ลูก จับหูมัน บักหลาอย่าบอกก่อนอ้าย <laughs> หัวซะเถอะ อันนี้ก็ว่าลื่นน้อง น้องก็บ่ยอมอ้าย อยากหมุนพ่อเบิดสุดโตบัดนี้ เอา
เอา เป็น
บ่มีหม่องสิอยู่แล้วบัดนี้ <laughs> เอ้อ ว่าแต่มาหา หากแต่ลงรถปูสาดมาหา ลุมใส่ ลุมใส่ เอ้า หมุนยุดยุด อาเลนก็บ่ยอม น้อยๆ ก้อนจ้อนนั่นก็อยากหยอกเด้นั่น บ่ยอมอ้ายเด้นั่น ว่า
เอา เป็นหยังอะ
ขี้อ้อน ยังว่าวาเลนบ่ ขี้อ้อนก็เก่าหลายวาเลนน่ะ บ่ยอมอ้ายเด้ อยากหมุน อยากอ้อนพ่อ
หางไกลเอา
หางกายพ่อที่บัดนี้ อ้อน หลับตาหมุยๆ อยู่ ผู้อ้ายบ่ยอมคือกัน สาเหตุ อ้ายก็บ่ยอม วาเลนก็อยากอ้อน
ไปลูกหลาน เอาละไป
พาดูความขี้อ้อนน่ารักของเด็กๆ คอกของเรานะคะ